สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ แฮปปี้และมีความสุขดีนะคะ ชาวราศีเมษ มาดูพลังงานชาวราศีเมษกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ พลังงานแห่งเมษเป็นต้นราศีนะคะ พลังงานแห่งธาตุไฟ เป็นพลังงานแห่งความเชื่อมั่นมั่นใจ กล้าท้าทายใจร้อนนะคะ มีความเร่งรีบนะคะ แรงกระตุ้นในตัวเอง นะคิดจะทำก็ทำเลยนะคะ บทจะทำก็ทำ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นทุกคน Nine of Wands สัญญาณของการปกป้องนะ protection เกิดขึ้นค่ะ Knight of Cup อัศวินถ้วย 9 ไม้เท้าแล้วก็ 9 เหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณอยู่ในห่วงช่วงเวลาของ DY นะคะ หรือว่าจักรวาลปกป้องคุณ protect คุณ ไกด์คุณ ให้คุณได้พบเจอสิ่งดี ให้คุณได้พ้นจากสิ่งที่ร้ายๆ หรือว่าอะไรบางอย่างที่ เหมือนกับว่าโดนผลกระทบอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณคอยเชื่อมั่น พลังแห่งความเชื่อมั่นชาวราศีเมษจะทำให้คุณได้ไกด์ได้รู้สึกเชื่อมโยง connect กับสิ่งที่คุณมี connect กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ connect กับนางฟ้านะคะ เพื่อที่ปกป้องคุณ เพื่อที่จะ ให้ไกด์หรือให้อะไรบางอย่างกับเรา ให้เรามีสติ ให้เรามีสมาธิกับตัวเอง ให้เราเข้าใจ หรือว่าให้เราได้เลือก ให้เราได้ตัดสินใจในทิศทางที่มันเป็นความจริง การเตรียมการ นะคะ อะไรบางอย่างจงเป็นตัวของตัวคุณเองไว้นะคะ จะมีความท้าทายเกิดขึ้นกับคุณ จะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจ จะมีบางสิ่งที่เข้ามา ทำให้เรารู้สึก ตึงเครียดหรือหนักอะไรก็ตามความยืดหยุ่นนะคะ ในตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณกำลัง บ่มเพาะสร้างตัวเองให้เกิดการเติบโตไปสู่ในทิศทางของการหาสมดุลให้กับตัวเอง หาความยืดหยุ่นให้กับตัวเอง หนักไปก็ไม่ดี คิดมากไปก็ไม่ดี กังวลไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเชื่อใน intuition ของคุณนะคะ อัศวินถ้วย romantic emotion dramic นะคะ dramatic flow กับตัวเองทุกคน สิ่งบางสิ่งบางอย่างคุณถูกปกป้อง เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอสิ่งที่ดี คุณกำลังตัดสินใจอยู่บนหนทางสิ่งที่ดีในช่วงนี้ ในช่วงเวลานี้มันมีพลังงานบางอย่างที่มีความแสงสว่างนะคะ ภายในตัวตนของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษคุณคือดวงดาวที่แสงสว่างอยู่แล้ว เพราะว่าคุณคือความเป็นผู้นำ คุณคือดวงดาวแห่งความเชื่อมั่นความท้าทาย แล้วก็ความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเดินไปด้วยความมั่นใจของคุณ เดินไปด้วย อารมณ์ความรู้สึกของคุณ อัศวินถ้วย ปล่อยให้พลังงานของคุณนะคะ ให้รู้สึก flow ไปกับธรรมชาติ flow ไปกับอารมณ์เสียงเพลงนะคะ สมมุติว่าภายในของคุณรู้สึกว่า เราก็มีอุปสรรคเยอะนะ เราก็เจออะไรมาอย่างหนักหน่วง เยอะแยะมากมาย แต่รู้สึกว่าในใจของเราอะสัญชาตญาณของเรา รู้สึกเพลงนี้ผุดขึ้นมา รู้สึกอยากทำสิ่งนี้ใช้ความรู้สึกให้ flow ไปกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ อยากฟังเพลงนี้ อยากเดินทาง อยากดื่มกาแฟเย็น อยากดื่มกาแฟร้อนอะไรแบบนี้ ให้รู้สึก flow ไปกับเสียงเพลงเสียงดนตรีที่คุณรอคอย เพราะว่า 9 เหรียญนะคะ contentment luxury independence เพราะว่าคุณกำลังเติบโตนะคะ คุณกำลังเติบโตไปสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่ ขยับสู่เลเวลอีกหนึ่งเลเวล คุณจะมีความงดงามภายในตัวตนของคุณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก คุณจะงดงามตั้งแต่ประสบการณ์ของคุณจน ความจริงความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ เชื่อมั่นในคุณค่าที่คุณกำลังลงทุนกับตัวเอง คุณกำลังลงทุนกับตัวเองชาวราศีเมษ และการลงทุนของคุณเป็นผลสำเร็จเพื่อที่จะทำให้คุณได้เติบโตด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุณสามารถ manifest นะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณได้แบบงดงามมากๆ เพราะว่าคุณคือดวงดาวที่ส่องแสงสว่าง The Star เห็นไหมคะ Inspiration Fulfillment Phase ความเชื่อความศรัทธาแรงบันดาลใจ คุณคือดวงดาวที่สอด ส่องแสงสว่างที่งดงามมากๆนะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ นี่คือชัยชนะ นี่คือ Challenge ใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Air ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพกับตัวเองนะคะ อะไรบางสิ่งจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เหมือนกับว่าความท้าทายใหม่ๆจงมั่นใจปกป้องพื้นที่อันมีค่า เวลาอันมีค่าของคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณไว้ให้ดี คุณกำลังรับมือกับ การเติบโตของตัวคุณทุกทิศทุกทาง Surprise Speed นะคะ ความเร่งรีบอย่างที่บอกว่า control ตัวเองนะ เพราะว่าคุณกำลังรับมือกับความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความรักด้วยเช่นกันนะคะ ผ่อนคลายพลังงานของคุณมาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยทุกคน 8 ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ Challenge เกิดขึ้น แล้วก็ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น หรือว่าอาจกำลังมีความจริงบางอย่างวิ่งเข้ามาหาคุณ การสื่อสารเรื่องเซอร์ไพรส์การขยับขยายและเติบโตนะคะ มากๆ เหมือนกับว่าบางอย่างถูกกระตุ้นให้เกิดความสำเร็จบางสิ่งอย่างรวดเร็ว ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นไพ่อยากจะบอกอะไร 2 เหรียญ 9 ไม้เท้าเกิดขึ้น ความยืดหยุ่นนะคะที่พูดไป 2 เหรียญคือการ balance หาสมดุล คุณกำลัง control คุณกำลังดึงดูดโอกาสเงินเข้ามาโอกาสงานเข้ามานะคะ บางอย่างกำลังจะมาถึงคุณแล้ว ในสิ่งที่คุณรอ จะมีคำตอบ การสื่อสาร การเดินทาง การได้รับคุณค่าของชีวิตเกิดขึ้น อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้านี่คือชัยชนะและความสำเร็จความจริงจะเกิดขึ้น ความสำเร็จกำลังจะปรากฏ นะคะ จริงๆ อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้กำลังจะเป็นไปได้เกี่ยวกับคุณ เพราะว่าอัศวินไม้เท้าคือสัญญาณของ ราศีเมษนะคะธาตุไฟ ความฮึกเหิมพลังใจของคุณสองถ้วยสวยงามมากเลย คุณกำลังได้พบรัก คุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ คุณจะได้พบเจอพบรักคำตอบจะมาหาคุณ อะไรบางอย่างจะคลี่คลายถูกปลดปล่อยนะคะห้วงเวลาแห่งความรักห้วงเวลาของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่คือความสำเร็จเรียกได้ว่า ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณดึงดูดชัยชนะเข้ามาเห็นไหมคะ แรงดึงดูดบางอย่างเข้ามาถึงคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสงานการเติบโตหรือว่าความรักคนรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสองถ้วย การเฉลิมฉลองความโรแมนติกนะคะ ความผูกพัน บางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างที่บอกว่า challenge มันเป็นสิ่งที่ adventure ใหม่ๆนะคะ ความท้าทายใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ การฟื้นฟู การเยียวยาฮิวใจ หรือว่าการปรับความเข้าใจ หรือว่าความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นสี่ไม้เท้า การเฉลิมฉลองค่ะ ชาวราศีเมษ เฉลิมฉลองความสุขการเติบโตของคุณ คุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาของความมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองมากๆ คุณปกป้องตัวคุณเองด้วยความมั่นคง ความสำเร็จและเป้าหมายของคุณ นี่คือบ้านของคุณนะคะ นี่คือความรักความสุขแล้วก็การเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้น เรียกได้ว่าความรักคุณจะเจอคนรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขเหมือนได้อยู่บ้าน ปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตคู่รักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตไปด้วยกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรอคอย อาจจะได้พบเจอพบนัดหรือว่าเฉลิมฉลองนะคะ ในช่วงหน้าเทศกาลอะไรบางอย่างนะคะ หลายอย่างในช่วงปลายปีนี้ด้วยเช่นกันนะคะสี่ไม้เท้าเฉลิมฉลองงาน wedding งานแต่งงาน10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความสุขการเติบโตชีวิตของคุณกำลังเฉิดฉายมากๆค่ะชาวราศีเมษคุณจะเกิดความสุขของคุณ เกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตอนนี้เวลานี้ไม่ใช่เกิดความอุดมสมบูรณ์แบบโหอีก10ปีฉันจะอุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่ มันเกิดจากตอนนี้เวลานี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณฟรีตัวเองและคุณ flow ตัวเองมากๆ และพลังงานแห่งความสุขกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ แต่งงานมีลูกแล้วก็แบบ มีลูกอย่างที่คุณต้องการนะคะ อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเรียกได้ว่าถ้าคุณเจอคู่ชีวิต คุณจะเจอคู่ชีวิตที่เขา support ดูแลคุณได้ และทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นจริง เอาแบบนี้ดีกว่าชาวราศีเมษทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นจริงนะคะ แล้วก็กลายเป็นจริงแบบโรแมนติกมากๆด้วยนะคะเซอร์ไพรส์โรแมนติกมากๆ ชาวราศีเมษงดงามมากๆเลย The Moon เชื่อใน intuition ของคุณ อะไรบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าลังเลไม่เข้าใจนะคะ คุณกำลังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ คนรักของคุณก็ต้องอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ support คุณ เอื้อคุณนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่า มันกำลังแบบมันกำลังใกล้แล้วอะความอึดอัดยังคงอยู่อะไรบางสิ่งบางอย่างมันยังคลุมเครืออยู่ แต่มันคือแสงสว่าง เมื่อคุณสะท้อนแสงสว่างของตัวคุณเอง คุณจะได้รับแสงสว่างและคำตอบภายในใจของคุณ และอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ มันคือ new beginnings มันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต มันคือความท้าทายใหม่ๆของชีวิตค่ะ ราศีเมษ Six of Swords คุณมาไกลมากแล้ว คุณไปด้วยความหวัง คุณไปด้วยความเชื่อ คุณไปด้วยความศรัทธาในตัวเอง แล้วคุณไปด้วยความตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังใกล้ใกล้เข้าถึงเป้าหมายความสำเร็จของคุณ โอกาสงานการเติบโตขยับขยายในด้านอื่นๆ ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย ว้าว Death and 6เหรียญนะคะ คุณอาจจะต้องตั้งสติกับตัวเองนะคะ ในการวางแผนเป้าหมาย ตั้งสติในที่จะตัดสินใจ Rebirth Death and Rebirth แล้วก็ 6 เหรียญด้วย สิ่งที่คุณจะทำคือ 1 2 3 4 คืออะไร อะไรด่วน อะไรไม่ด่วน อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ และเชื่อว่าคุณกำลังเหมือนสร้าง passion ให้กับตัวเอง สร้างความเชื่อความศรัทธาให้กับตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังยืนอยู่ตรงนี้ ย่ำอยู่ตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่แน่นอนค่ะ เป็นปัจจุบัน แต่ความฝันแล้วก็ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น มันคือแสงสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังส่องสะท้อนแสงสว่างในทุกๆวินาทีของคุณ คุณจะต้องทำสิ่งนี้ คุณจะเริ่มต้นจากสิ่งนี้นะคะ เราทำหลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่เราก็ต้องแบบคิดและวางแผนว่าเราจะทำอะไรก่อน 1 2 3 4 เราไม่สามารถทำได้พร้อมกันทีเดียว เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำคือคุณไม่คาดหวัง ทำด้วยใจ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความเป็นตัวตนคุณ จะเกิดผลสำเร็จ แล้วก็เกิดในทิศทางของหน้าที่การงานแล้วก็บริวารนะคะ สิ่งที่สำคัญคือแน่นอน คุณจะฟื้นฟูความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น Six of Wands 6ไม้เท้าชัยชนะและความสำเร็จ แล้วก็อัศวินถ้วยเกิดขึ้นอีกครั้ง อะไรบางอย่างที่เป็น death อะไรบางอย่างที่เป็นเรื้อรังนะคะ มันกำลังผ่านพ้นไป เพราะฉะนั้นนี่คือคุณจะฟื้นคืนสู่ความสำเร็จและชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อหัวใจของคุณ เชื่อในความสามารถของคุณ ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น คุณเพียรพยายามมาหนักมากกว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีชัยชนะแบบนี้ ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ10ดาบใส่ใจสุขภาพของคุณ ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจในสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นะคะ แล้วก็สะท้อนถึงความจริงของคุณตอนนี้เวลานี้เพื่อโยกย้ายตัดสินใจในสู่ทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต Temperance คำตอบที่คุณรอคอยกำลังจะมานะคะ ใส่ใจสุขภาพทุกคน Ace of Cups Ace of Cups ความรักของคุณจะมา ความรักความสุขความคิดถึง แล้วก็chapter ใหม่ของชีวิตค่ะ ขอไพ่สำหรับนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ยืนยันคำตอบชาวราศีเมษ Short Journey ใกล้จะถึงเป้าหมายของคุณทุกทีแล้วนะคะ ระยะเวลาสั้นๆ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือ success คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ที่หล่นมาคืออะไรเอ่ย ว้าว great happiness ค่ะ จะมีความสุขเกิดขึ้นกับคุณในความรักชีวิตของคุณจะเกิดความสุขเกิดขึ้น คุณจะ success ประสบความสำเร็จคำตอบที่ได้กำลังจะมา news Of words on new business คุณจะมีโอกาสได้ลงทุนและเติบโตในธุรกิจในด้านอื่นๆขยับขยายเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ happiness มีแต่ความสุขนั้นเลยค่ะ ในช่วงนี้ชาวราศีเมษเชื่อว่าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น New beginnings การเริ่มต้นใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ในพฤศจิกาเดือนหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็โอกาสบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา เปิดโอกาสให้กับตัวตนคุณได้สร้างหรือว่าทำธุรกิจในการงานการเติบโตของคุณ เพราะว่าชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ความสำเร็จนะคะ ในชีวิตในเรื่องของการเติบโตมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีเมษนะคะทุกคน success การมองหาการลงทุนสิ่งใหม่ๆ การเติบโตในสิ่งใหม่ๆ ธุรกิจโอกาสใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเหมือนบางอย่างที่เป็นระยะเวลาสั้นๆ เหมือนใกล้เข้ามา คุณจะให้ได้เห็นคำตอบ คุณจะได้เห็นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ในการเติบโตในช่องทางใหม่ๆของตัวเอง ขยับขยาย สร้างหรือแบบ ขยายเติบโตในฝีไม้ลายมือของคุณ ความสามารถความสำเร็จ แล้วก็ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา The World The World เกิดขึ้นด้วย คุณกำลังเริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตจริงๆ ด้วยไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การเติบโตความเจริญรุ่งเรือง โอกาส The World การเดินทาง โชคดีนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็น intuition ของคุณ ร่างกายของคุณ เหมือนคุณฟื้นขึ้นใหม่ จากอะไรที่คุณ รอมานานแสนนานนะคะ พบเจอพบรักแต่งงานสร้างครอบครัว โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานที่อาศัย ได้ชีวิตที่สู่อิสรภาพแห่งความสุข ได้เยาว์วัยได้ แต่งงานนะคะ ได้มีลูกอย่างที่คุณต้องการ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ